สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนายครับ
อ๋อชื่อนายอุ้ยเจ้านายแล้วเนี่ย
เปล่าครับเปล่า
อ๋อโอ้ถ้าเป็นเปล่าแล้วไม่มีอะไรเหรอเจ้าหนี้อะไรไม่มีเลยเหรอ
เป็นลูกน้องอะไรเงี้ย
ผมคิดว่าพี่จะยิงมุกมา
อ๋อ มารอรับ
เอาแล้วมัน
ใช่ใช่ใช่
มันย้อนสอนใส่กูเงี้ย
นายจะเลือกคำถามจากพี่โอ๊ตหรือพี่อาร์ตครับ
พี่อาร์ตครับไม่ใช่ครับพี่อาร์ตครับ
โอ้ มีคนเล่นด้วยแล้ว ของรางวัล
สงสารเลย
ครับผมอ๋อเลือกว่าสงสารด้วยเอ้าก็ยังดีว่าเล่นกับกู ของรางวัลที่คุณนายจะได้รับนะครับ มันคือ กระดาษห่อเหรียญโปรยทานงานบวชห่อเสร็จแล้วไปรำหน้านาคได้เลย
พี่ผมวางได้เลยไหมผมวางได้เลย
คำถามของนายนะครับ ถามว่าสีอะไรทำให้หายร้อนครับไปครับ
สีหายไม่ใช่
รายการกูจะหายนะหายพวกมึงนั่นแหละ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเอาดีๆไม่ใช่
เงิน สีน้ำเงิน
ไม่ใช่
สีเหลือง
ทำไมถึงเป็นสีเหลือง
เออทำให้หายร้อนเพราะอะไร
สีเหลือง สีเหลือง สีเหลือง
เดี๋ยวไอ้น้ำเสียงเมื่อกี้มันทำให้หายร้อนยังไงวะ
มึงเป็นมอนเหรอฮะเอาจริงสีเหลือง สีเหลือง
สีเหลือง
โอ้หายร้อนเลยเนาะ
ทำไมสีเหลืองภาษาอังกฤษว่าไง
yellow
สีอะไรทำให้หายร้อน
คือ
yellow สีเหลือง yellow สีเหลือง yellow
มึงถูกไปเลย ความพยายามของมึง
สีเหลืองไง yellow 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 อะไรได้หมดอะ
yellow yellow
อยู่ตรงนั้นเธอ have fun หรือเปล่า
สีเหลือง
เมื่อคืนนั้นเธอ have fun หรือเปล่า
yellow
ตอนเรานั้นมันพุงเป็นฉัน
สีเหลือง
จะถามฉันไร
เออให้ผม cover ไว้ในทวิตเตอร์ผมจำได้หมูกระทะเธอ have fun หรือเปล่า
สีเหลือง
กินขนมเมื่อคืนฟันหรือเปล่า
yellow
ก็เรานั้นมันพุงเป็นฉัน
Yellow
ผู้หญิงที่ไหนจะมาสนใจ แดกแบบนั้นเลยพุงเป็นฉันเบาหวานจะมาเมื่อไหร
สีเหลือง